โอ้
ยังไม่ตื่นเหรอฮักกี้วักกี้
เลือดเก้าร้อยเลยเหรอเนี่ย
โอ้โหโหดเกินดูตาดิตาแป๋วเลย
เฮ้ยทำไมแขนงอแบบนั้นอ่ะเออ
ว้าโอ้โหดูฟันกันดิอ้อมโอ้โหสยอง
เวลาเขาเดินเขาจะแยกเขี้ยวนะ สวัสดีค่ะ ก็สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง AomAmChannel ค่ะ ตอนนี้อยู่ในเกม Minecraft mod คุณแม่ Mommylonglegs กันอีกแล้วนะคะ และในคลิปนี้จะมีตัวละครใหม่ๆอะไรบ้างค่ะงั้นไปลองเล่นกันเลยจ้า เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์อันแรกของเรากันเลยดีกว่าเนาะ มันก็คือมือตบไอ้ไม่ใช่ มือยิงของเรา
มาตบแผะตบแผะชาร์จเฮ้ยโดนยิงด้วย
ไม่สามารถยิงได้ให้อยู่นิ่งๆนะ
ยิงได้ด้วย
ขยับไม่ได้เลย
โอ้ยระวังฮักกี้วักกี้อยู่นู่น
ยิงแล้ว stun เลยนะ เฮ้ย แต่ว่ายิงฮักกี้วักกี้ไม่น่าจะเป็นอะไรนะ เฮ้ย แต่ว่าพี่เคนมันมีอัปเดตใหม่นะ มีตัวละครใหม่เข้ามาด้วย แต่ว่าวันนี้เราจะเล่นด้วยกันสาม mod นะคะ เดี๋ยวเรามาดู mod แรกเลยนะคะ mod แรกเนี่ยก็จะเป็นคุณแม่ Mommylonglegs ค่ะ ก็จะเป็นไข่ของคุณแม่ Mommylonglegs เนาะ เราไปดูโมเดลของมันแล้วก็ skin ของมันกันก่อนดีกว่าค่ะ
โอ้
คุณแม่ก็จะขา
ย
ยาวๆ
คุณแม่ขายยาเป็นเส้นสปาเกตตี้เลย
เฮ้ย เหมือนในเจ้าปีศาจกล่องนมเลยอะอันนี้ต้องดูเวลาคุณแม่โจมตีคุณแม่จะยืนขึ้นมาตี
อ้าว กำลังคิดเลยว่าทำไมคุณแม่ไม่โจมตีโอ้โหดูถ้าโจมตีคุณแม่สิ
โอ้โห
ยืนด้วยยืนด้วย
คุณแม่สูงยิ่งกับเปรสเซนเฮดน่ะ
โอ้โหยืนตบแผลเลย
ดูดิ อย่างสูงอะอย่างโย่งเลยอะ
เอาอีกคุณแม่เอาอีกอือหือนี่มีเท่าไหร่ก็ไม่เหลือโอ้คุณแม่อย่างโหดอ่ะ
ตัวนี้โหดนะเอิมถ้าจะหนีก็คงหนียากเพราะคุณแม่วิ่งไวมากแล้วก็ก้าวเร็วด้วยแหละ แล้วก็มาถึงตัวต่อไปค่ะ ตัวนี้ชื่อว่า Among Us สุดเหรอ น่าจะเป็นแบบฆาตกรนะไหนดูดินี่แต่ว่า เอิมเดี๋ยวน้องทำอะไรได้ อ๋อ
อ้าวนี่ innocent หรือ impostor กันแน่เนี่ย
Impostor <laughs> น้องยังเฉยๆอยู่นะ น้องยังไม่มีอารมณ์สู้กับใครอยู่เนาะ ยังไม่ได้ใส่แอนิเมชันโจมตีลงไปนะ
ลืมมามีดมาเปล่า โอ้โหอ้อมคุณแม่มาคุณแม่มา
ให้คุณแม่มาจัดการชาวบ้านอุ้ยคุณแม่ยืดแขนได้
โอ้ยข้ามไงโอ้โหตบซ้ายอ้าวเฮ้ย
โอ้ อ้าวกลายเป็น T-pose ไปเลย
ทำไมคุณแม่เป็น T-pose ไปแล้ว คุณแม่ค้างเติ่งมาแล้ว
<laughs> คุณแม่บล็อกไปแล้ว
ค้างเติ่งแบบไม่ลงมาเลยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวคุณแม่ก็จะกลับร่างเดิมนะ
คุณแม่ลงมาแล้ว
ตอนนี้คุณแม่ยังค้างท่าเดิมอยู่
สงสัยเส้นยึดอ่ะ
คุณแม่ไม่สนใจ Among Us เลยอ่ะโอ้สงสัยเจ้าตัวนี้มันจะไม่ตีกันเองเนาะ
เขาเป็นพวกกะละมังหน้าตาคล้ายๆกันอยู่นะ
อาจจะเป็นพวกเดียวกันไงอ๋อไม่เห็นจะคล้ายเลยพี่เคน ต่อไปนะคะ ตัวนี้เราก็ชอบมากเลยคิสซี่มิสซี่ลองดูดิ โอ้ยดูดิน้องน่ารัก
โอ้ยน่ารักเชียร์สีชมพูชมพูสดใสหวานแหวว
เอ้ยน้องงอขาเลย <laughs> ดูท่าเดินน้องดิงอต้องงอขาด้วยนะ
ไหนลองเอาคุณชาวบ้านไปสี
อืมเขาไม่ตีคุณชาวบ้านเขาเป็นมิตรนะ
เอาเหรอเขาเป็นคนใจดีนี่นา
แต่ว่าถ้าเกิดสมมติว่าเจอโกเลมแล้วก็เขาก็บวกเหมือนกันนะไม่รู้ว่าเขาจะสู้โกเลมได้หรือเปล่านะเดี๋ยวลองเสกโกเลมแล้วกัน ลองดูนะ ว่าเขาสองคนจะสู้กันหรือเปล่า
เอาคนเลยไม่เปิดเขาก่อนเลยอ่ะ
เอ้ยโกเลมเปิดก่อน อ๋อ ถ้าเปิ ดก่อนมันจะโจมตีกลับอะดิมันตีแรงกันนะ
อุ้ยคนไม่ดีนะโกเลมอ่ะใจร้ายไปรังแกผู้หญิงได้ไงอะดูดิโอ้โหกระเด็นใหญ่เลย โอ้ยคิสซี่มิสซี่ไม่ได้ตีเลย
ไม่รู้ใครรังแกใครนะต้องดูดีๆนะ
ดูดิตีไม่ถึงเลยอ้าวโมน่าสงสารน่ะ
โอ้โหนี่ขนาดไม่ถึงนะ
เอาแล้วโดนแล้วโกเลมโดนแล้ว
ไม่เอาเหลาแล้วเหลาก็เล็มเหลาแล้ว
โดนแล้วโดนแล้วเหลาแล้วเราจะแตกแล้วนั่นไงเรียบร้อย
โอ้คิสซี่มิซี่ก็ตีแรงกันนะเนี่ย
หลับสบาย
ดูท่าเดินของเขาดีใส่ย่อใส่ย่อแล้วก็ต่อไปค่ะจะเป็นตัวฮักกี้วักกี้นะคะตอนนี้ก็ดุเหมือนกันเนาะลอง spawn ดูนะเอ้าตัวเล็กเหรอ
จีอ่ะตัวเขาพี่เคนเลยดูสิ
ไม่ ทำไมตัวเล็กนี่เนี่ยเอาเดินย่อขาอีกแต่ว่าเขาก็ตีชาวบ้านนะ
โอ้โหดูนี่มี sound effect ขึ้นด้วยหุ้ยยังโหดอ่ะ
โอ้ยเพลงหลอนน่ะเพลงหลอนน่าดูเลยอ่ะ
อุ้ย ดูฟันก็ดิอุ้ยน่ากลัวเห็นแล้วขนลุก
โอ้ยตบสองทีชาวบ้านตายเลยอ่ะ
อุ้ยยังโหด
โอ้ยนี่ขนาดตัวเล็กนะเนี่ยถ้าตัวสูงจะขนาดไหนเนี่ย
มาแล้วมาแล้วกลับมาแล้วกลับมาแล้วเอาอีกเอาอีกคุณชาวบ้านหนีไปคุณชาวบ้านหนีไป
ลองอีกทีดิ ชาวบ้านบอกตัวอะไรอ่ะตัวเหียงไหม
<laughs> ตัวเล็กนิดเดียวเอง
คุณแม่มาแล้วโอ้คุณแม่ยื่นมือมาเลยโอ้คุณแม่นี่แบบว่ามือยาวน่าดูเลยอ่ะต่อไปนะคะก็จะเป็นรูปปั้นของฮักกี้วักกี้ค่ะเดี๋ยวลองวางดูดิเหมือนเปล่าเอ้ย
โอ้ยเหมือนเลย
แต่ว่าตัวไม่สูงสักเท่าไหร่นะเฮ้ยปกติมันต้องผอมสูงกว่านี้ไม่ใช่หรอ
เฮ้ยแต่แบบนี้ก็สวยนี่กำลังโชว์มือบ๊ายบาย
อันนี้เขาทำมาในแนวเวอร์ชันน่ารักน่ารักกันเนาะ
เหมือนตัวที่อยู่หน้าปั๊มน้ำมันเลยอะ
อ๋อไอตัวที่โบกโบกอยู่หน้าปั๊มน้ำมันใช่ไหมโอเคจ้าเดี๋ยวเรามาดูกันที่ mod ที่สองกันต่อเนาะใน mod ที่สองนะคะมันจะมีตัวละครบางตัวเนี่ยมีการอัปเดตใหม่เนาะคือเขาก็จะเปลี่ยน skin ไปอะเนาะมาดูอุปกรณ์อันแรกของเรากันเลยดีกว่าค่ะก็จะเป็น Grab Pad นะคะ
อาจีทำไมอันเล็กจุง
อันนี้มันยิงได้นะ
มันจะไม่ได้เรื่องเหรออ้อม
ไอ้ยิงได้ยิงได้ไอ้
ว้าวโดนดูดโอ้โหโดนดูดมาเลย
ยิงแล้วรวบกลับมาได้นะ
อุ้ยยังโหดอ่ะ
นี่เป็นไงล่ะฟื้บนี่ยิงแล้วดึงขับมามา
โอ้โหดึงรอบๆมารวบๆเลยนะ
ใช่ดึงรวบมาเลยอ่ะ
โอ้โหโดนดูดอีกแล้ว
อยู่ใกล้ๆนี่รวบมาได้หมดเลยนะ
โหดเกิน
แล้วก็ตัวต่อไปค่ะก็คือตัวฮักกี้วักกี้นะคะถ้าจะเป็นเวอร์ชั่นหน้าแบบเบลอๆหน่อยเนาะมาดูซิว่าน้องจะทำหน้าตายังไงนะ
เอาเฮ้ย
อ้าวเป็นบอสเหรอโอ้
<laughs> ยังไม่ตื่นเหรอฮักกี้วักกี้
เลือดเก้าร้อยเลยเหรอเนี่ย
โอ้โหโหดเกินดูตาดิตาแป๋วเลย
เฮ้ยทำไมแขนงอแบบนั้นเออ
ว้าโอ้โหดูฟันก็ดิอ้าวโอ้โหสยอง
เวลาเขาเดินเขาจะแยกเขี้ยวนะเฮ้ยเขาเป็นบอสเหรอเราจะสู้ไหวไหมอ่ะ
แล้วเขาปิดตาทำไมอ่ะ
เขาอาจจะต้องการโบกมือ bye bye ก็ได้นะหรือว่าเช็ดเหงื่อว่าร้องไห้ว่า
อากาศมันจะร้อนไปหน่อยนะ
อากาศอาจจะร้อนอะไรเงี้ยต้องให้เรามาสู้กับโกเลมไหมมาแล้วโกเลมจัดการเลย
เอาเลยลุยเลย fighting โอ้โหตบหัวตบหัวโอ้ยโดนตบอืม
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้โห
เอาแล้วเอาแล้วดูสิใครจะอยู่ใครจะไป
ยังยังยัง เลือดลดเลือดลด
โอ้โหไม่น่ารอดนะโกเลม
โอ้ตบเอาตบเอาดูดิ
โอ้ยโดนเอาโดนเอานั่นไงไงเงื้อ
เอ้าฮักกี้วักกี้เขาเป็นบอสเขาก็ต้องโหดดิ
อุ้ยน่าสงสารคุณโกเลมอ่ะ
โอ้ยดูท่าวิ่งวันนี้
โหดเกิน
เวลาวิ่งมันจะแยกเขี้ยวไว้นะแล้วไม่แขนเขามันหงิกงอแบบนั้นน่ะ
เขาเป็นคนขี้อาย
เขาไม่เมื่อยบ้างเหรอโอเคเดี๋ยวเราดูกับคุณแม่ก่อนเนาะคุณแม่นะคะแบบว่าตัวเนี้ยมันค่อนข้างจะแบบว่าอาจจะเป็นร่างพังก็ได้นะเพราะว่านี้มันขาดครึ่งท่อนนะคะ
อ้อหอยพังจริงๆด้วยคุณแม่เดี๋ยว
คุณแม่ตัวขาด <laughs> แต่คุณแม่ยังยิ้มได้อยู่นะ
ตัวหายไปไหนแล้วคุณแม่ อาจื๋ย
ดูดูคุณแม่ก่อนเห็นเปล่าว้า
คุณแม่มุดดินเลย
ดูคุณแม่ยิ้มดิ <laughs> ดูคุณแม่ดิโบกมือบายบายด้วยอ่ะ
อุ้ยน่ารักจุงคุณแม่จะใจดีก็ได้นะ
คุณแม่ยังจะยิ้มอีกนะเนี่ยตัวขาดไปครึ่งตัวละเนี่ยเดี๋ยวต้องลองให้คุณแม่นะมาสู้กับเจ้าโกเลมดูเนาะนี่เอาใกล้ๆกันหน่อยเลยต้องเดินไม่ไกลนักเท่าไหร่นะ
จะไหวอ่ะอ้อมโกเลมอ่ะอุ้ยท่าทางจะโหดนะเนี่ย
เฮ้ยไม่ไหวหรอกโกเลมมันไม่ไหวแต่อยากรู้ไง
เอาแล้วอุ้ยอุ้ยเอาแล้วตัวตัวอือซัดเข้าไปซัดเข้าไปโอ้ยโกเลมเลือดตีไม่ถูกเลยอ่ะ
มัมมี่ลองเลยก็เป็นบอส เลือดก็เก้าร้อยเหมือนกัน เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เอาแล้วเอาแล้ว อือหือหงายเงือก
โอ้ไม่ให้โอกาสโกเลมสู้เลยอ่ะ
หลับสบายเบย
มันตีแรงทุกตัวเลยเจ้าสองตัวเนี้ยเฮ้ยดูท่าเดินมันดิ <laughs> มันจมดินลงไปเลยอ่ะนี่เราจะลองสู้กับฮักกี้วักกี้ดูนะ
โอ้โหช่างหันกล้าจะไหวละอ้อม
ไม่รู้อ่ะลองดูก่อนนะ
จัดไปเลยจัดไปเลย
เฮ้ยมันแยกเขี้ยวใส่ใหญ่เลยเฮ้ยดูดิมันโหดนะพี่เคน
โอ้โหสุดยอด
โอ้ โหมันจะกินหัวเขาแล้วเฮ้ยสู้ไม่ไหวสู้ไม่ไหว
อ่ะซุบซวบอ่ะซุบซวบ
โลก็ไม่ค่อยจะกันได้เนี่ยดูดิเฮ้ยพี่เคนมีหวังตายเหงียมๆเลยอ่ะ
ไม่น่ารอดนะอ้ำอ่ะ
นี่ขนาดมีแอปเปิลทองนะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยโอ
โอ้โห้
ย
กระจายเลยทีเดียว
เขาบอกว่ายังโหดอ่ะเจ้าตัวเนี้ย
ไม่เหลือ
โหดแบบพ่อคุณแม่ Mommylonglegs เลยนะโอเคค่ะเดี๋ยวเราไปต่อกันที่ mod ที่สามกันต่อเลยเนาะ mod ที่สามนะคะก็มีตัวละครที่เป็นดอกไม้เข้ามาเนาะแต่มาดูอุปกรณ์อันแรกกันค่ะก็จะเป็นเก็บแพ็กเหมือนกันเนาะเนี่ยมันสามารถยิงได้นะเดี๋ยวจะลองยิงให้ดูนะเมื่อกี้มันดูดได้ใช่ไหมนี่ยิงได้
อุ้ยอันนี้สวยดูสิโมเดลเป็น สาม ดีเลย
มี damage ด้วยนะ
จริงนี่เดี๋ยวลองดูดิอ๋ออ๋ออย่าพังยิงพี่เคนเดี๋ยวยังไม่พร้อมเล่นตบแผะเดี๋ยวลองดูดิโอ้โหยิงเข้าไปยิงเข้าไป
ใช่ใช่ลองใส่ชาวบ้านดิ ไว้ ไงล่ะ มือยิงมือยิง
ปุกปักปุกปักเลย
มือตบของเขานี่ตบแพ้ตบแพ้
<laughs> ตบแปะช้าเป็น Street Fighter เลยนะ
<laughs> โอ้ยมันยังไม่ตายเนี่ยชาวบ้านเฮ้ยตายแล้วตายแล้วเฮ้ยมันก็มี damage ใช้ได้เหมือนกันนะเนี่ยดูดิ
ง้อหลับสบาย
เฮ้ยยิงประมาณสามถึงสี่ทีชาวบ้านก็ตายแล้วอ่ะ
โอ้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้พี่เคนเองเดี๋ยวกัน
<laughs> ต่อไปนะคะจะเป็นรถแบรี่ค่ะอันนี้ก็คือยังเป็นโมเดลแบบธรรมดาอยู่เนาะยังวิ่งไม่ได้นะคะแต่ว่าเก็บของได้
อุ้ยน่ารักเชียวมีตาด้วย
คล้ายๆกล่องเก็บของอะเนาะเนี่ยมันเหมือนกล่องเก็บของนะเดี๋ยวพี่เคนคลิกขวาที่ตัวมันดิมันจะเก็บของได้นะ
อุ้ยจริงด้วยเก็บของได้ด้วย
นี่ไงเป็นกล่องเก็บของในตัวเลยเนาะ
ว้าดีจังเลยอ่ะเสียดายนะนั่งไม่ได้อ่ะ
เฮ้ย คือดีนะแต่ด้านมันเข็นไม่ได้นะ
นะถ้าไปกับเราได้โอ้โหเจ๋งเลย
ยังนั่งไม่ได้นะนี่สีเขียวน่ารักนะเนี่ยดูดิ
อีกหน่อยอาจจะนั่งได้ก็ได้นะ
แล้วก็มาถึงตัวต่อไปค่ะตัวเนี้ยเป็นตัว flower เนาะลองดูดิน้องเป็นยังไงอ่ะโอ้ยน้องหด
อุ้ยต้นดอกไม้
เอ้า เฮ้ยน้องตีผึ้งอ่ะ
อ้าวทำไมอ่ะโอ้ทำไมน้องดุจุงน้องหน้าตาแต่น่ารักไม่น่าดุเลยอ่ะ
อ๋อ ตีแบรี่เขาแตกเลยอ่ะ
โอ้ยหลับสบายกันหมดเลย
เฮ้ยกระตรงกระต่ายน้องก็ไม่เว้น
ไม่เหลือเลยอะเนี่ย
อู้มันโหดนะเนี่ยเจ้าดอกไม้ flower ตัวเนี้ย
โอ้ยเห็นหน้าตาดีๆอย่างนี้ไม่น่าเลย
เห็นหน้าตาเหมือนจะใจดีนะไม่ได้ใจดีเหมือนหน้าตานะ
โอ้ยยังโหดนะดูสิ
ดูดิ damage รอบตัวด้วยนะที่อยู่ใกล้ๆกันเนี่ยก็ตายพร้อมๆกันเลยนะเรียกได้ว่าจับมาฆ่าหนึ่งตัวเนี่ยตัวข้างๆมันตายตามเลยนะเนี่ยทำไมดอกไม้มันโหดจุงเลยอ่ะถ้าอย่างนั้นต้องมาสู้กับ golem แล้วกันเนาะ
เอาเลยคุณโกเลมสู้ๆนะ
นี่เอา golem หลายตัวเลยเพราะว่าตัวเดียวไม่น่าจะพอนะ
ไหวปะเนี่ย ไปแล้วกองทัพโกเลม fighting
ลองดูดิ ถ้าโกเลมหลายตัวเนี่ยเจ้า flower มันจะสู้ได้หรือเปล่านะ
โอ้ยไม่น่าได้หรอกนะพี่เคนว่านะโอ้โห
จำไม่ได้แล้วว่าตัวนี้ชื่อว่าอะไรอ่ะ
ทีเดียวอยู่เลยดูดิ
ชื่ออะไรพี่เคนตัวนี้เดซี่ป่ะเดซี่ป่ะ
น่าจะสีน่าจะใช่นะ
โอ้ยดูดิ
แค่สะกิดโกเลมก็ตายเอาดูดิ
เฮ้ยมาอีกตัวดีกว่าเนาะเป็นตัวของคุณแม่ Mommylonglegs อีก skin นึงนะคะแต่ว่าจะเป็นรุ่นเวอร์ชั่นพังเหมือนกันเนาะดูดิ
อ้าวคุณแม่โอ้ไม่น่าเลย
แขนขาคุณแม่หายไปหมดเลยอ่ะเหลือแขนข้างเดียวเองอ่ะ
โอ้น่าสงสารน่ะโดนเครื่องดูดดูดเข้าไปหรือไงเนี่ย
เหมือนคุณแม่จะไม่สบายเนี่ยดูดิคุณแม่ทำท่าเปื่อยน่าดูเลยอ่ะท่าทางคุณแม่จะเหนื่อยน่าดูเนี่ยดูดิ
พาคุณแม่ไปหาหมอด่วนดูดิ
คุณแม่ป่วย
ดูปากบู้เลย
ถ้าสู้กับ golem ล่ะคุณแม่จะสู้หรือเปล่านะเอ้าอ๋อเขาไม่สนใจกันเหมือนกับว่าเขาไม่ได้เป็น monster หรือเปล่าอ่ะ
โอ้ยพังขนาดนี้ให้พักเถอะ
โอ้ยเอ้า
เอ้าคุณแม่ไปแล้ว หงายเงือกหมู่เลยทีเดียว
แต่โดน damage ของเจ้าเดซี่ดอกไม้เข้าไปนะเฮ้ยพี่เคนมันจับพี่เคนด้วยเหรอ
อ้าว โอ้ แย่แล้วว้าโอ้ช่วยพี่เคนด้วยโอ้โดนจับโอ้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 ยังหลอนเลยอ้าวโอ้โหดูดิมันจ้องหน้าพี่เคนใหญ่เลยอ่ะช่วยหน่อยครับ
เฮ้ยเฮ้ยเราไม่ได้จับเขาเปล่าอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวเขาลองดิมันจับเขาเปล่าอ่ะเฮ้ยมันจับเขาหูเลือด
ยังโหนะโอ้โห แย่แล้ว
หูเลือดกี่ชั้นเนี่ยเลือดเป็นสิบชั้นเลยเหรอหูหู
ว้า พอแกแม่แกช่วยพี่เคนด้วย
เฮ้ยมันจับไม่ปล่อยเลยดูดิ <laughs> พี่เคนถ้าเราอยู่ใกล้ๆมันน่ะมันก็จะจับเราเหมือนกันนะ
นี่ถ้าเป็น Survivor ตายนะ
เฮ้ยถ้าเป็น Survivor ตั้งแต่แรกนะมีหวังหน้าทีมแน่นอนเพราะว่าเจ้า flower ดอกไม้เดซี่เนี่ยมันโหดมากๆเลยแหละก็โอเคค่ะเราก็รีวิว mod ของคุณแม่ Mommylonglegs ไว้แค่นี้กันเนาะถ้าชอบคุณแม่ Mommylonglegs แล้วก็อย่าลืมนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจเพื่ออยากเล่นเกม Minecraft ต่อไปนะ
และอย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยกันนะครับ
วันนี้ก็ต้องไปแล้วล่ะจ้า
บ๊ายบาย